ยังไม่จบครับเพราะทรัมป์เนี่ยเขาจะมีลูกเล่นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอย่างมาครองพูดชัดเลยไอ้ที่บอกว่าจบจบอ่ะคุณไม่ต้องกลัวอีกหน่อยก็มีปัญหา จริงๆแล้วจีนกำลังท้าทายนะครับก็เหมือนกับประเทศอื่น ท้าทายที่โลกมีการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นในกรณีนี้ก็พูดง่ายจีนเองนะครับก็ต้องการที่จะเปลี่ยน playbook เพราะเขารู้ว่า playbook เก่าที่มันเน้นเรื่องของอะไรครับเรื่องของการ ก่อสร้างเรื่องอะไรต่างๆไม่ใช่แล้วนะครับ playbook ใหม่ของเขาก็คือเน้นเรื่อง quality นะครับที่ตะกี้กีตาร์ได้พูดถึง productive
ค่ะ
force ในที่นี้ก็คือเน้นเรื่องของอะไรเทคโนโลยีระดับสูงซึ่งก็ประสบความสำเร็จนะท้าทายอเมริกาเรื่อง AI ด้านอะไรต่างๆเหล่านี้เลย ทางด้านจีนนั่นก็ได้ขยายบทบาทของตัวเองนะครับขึ้นมาแม้ว่าจะมีเรื่องของภัยคุกคามที่เราได้เล่าให้ฟังก็ตามนะครับแต่ว่าจีนเองยังมีกระสุนนะฮะยังเหลืออยู่เลยที่ยังไม่ได้ใช้เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นในนี้ผมก็คิดว่าจีนยังรักษาอัตราการเติบโตเหมือนปีที่แล้วได้ครับที่ 5%
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอดนะคะ เป้าหมายของเราคือพาช่องนี้ไปสู่ 1 ล้าน subscribers เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจธุรกิจและการลงทุนให้กว้างขึ้น และถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆ ฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากอัปเกรดความรู้แบบลงลึก ตอนนี้เรามี YouTube Membership แล้วนะคะ เพียงสมัครสมาชิกคุณจะได้รับสิทธิ์ชมคอนเทนต์และสัมมนา Exclusive จาก TraderKP และทีม Business Tomorrow ค่ะ มาร่วมสนับสนุนพวกเราในการสร้างคอนเทนต์ดีๆ เพื่อเพิ่มความรู้และเสริมสร้างชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นของคนไทยไปด้วยกันนะคะ ค่ะอาจารย์สมชายครับวันนี้ชวนอาจารย์มาวิเคราะห์เศรษฐกิจจีนนะคะ ที่ทางผู้นำจีนก็บอกว่าได้ประกาศยุทธศาสตร์เศรษฐกิจใหม่ที่จะผลักดันทั้งการเติบโตจากอุปสงค์หรือว่าการบริโภคในประเทศ และเขาก็จะผลักดันเรื่องของนวัตกรรมเพื่อที่จะสร้างชาติให้โตได้อย่างยั่งยืนด้วยนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเราก็เห็นอยู่นะคะว่าจีนเองเขาน่าจะมีส่วนที่เป็นความท้าทายทางเศรษฐกิจหลายอย่างนะคะ มีคนบอกว่าจีนนั้นเจอ 3D นะคะ ทั้งเรื่องของ deflation เงินฝืดนะคะ demographic ก็คือสังคมสูงวัย แล้วก็ debt หนี้เขาก็สูงมากด้วยนะคะ ก็ทำให้อัตราของการเติบโตที่ในอนาคตจะได้ดีเหมือนกับในอดีต 7% 8% มันน่าจะยากแล้ว จะโตได้ถึง 5% ก็ยังยากเลยนะคะ อาจารย์สมชายมองว่าในปีนี้ความท้าทายของเศรษฐกิจจีนคืออะไรบ้างคะ
จริงๆแล้วจีนกำลังท้าทายนะครับก็เหมือนกับประเทศอื่น ท้าทายที่โลกมีการเปลี่ยนแปลง นะครับพูดง่ายเรื่องของอเมริกาที่มีการนะครับดำเนินมาตรการในเรื่องของการขึ้นภาษี นะครับจีนเองก็โดนนะครับลักลดจาก 145 นะครับตอนนี้ก็เหลือเท่าไหร่ครับจริงๆก็ประมาณ 40% และยังนอกจากนั้นอเมริกายังใช้วิธีการบังคับนะครับด้วยเรื่องของไอ้ตัวภาษีเนี่ยเพื่อที่จะให้เกิด reshoring ก็คือไปลงทุนในอเมริกา นะครับและที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือพยายามที่จะดึงนะครับประเทศต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นอินเดีย นะครับทางด้านเกาหลี ตัวเลขของการลงทุนเนี่ยอย่างญี่ปุ่นเนี่ยสูงถึง 500,000 กว่าล้านเกาหลีเนี่ย350,000 เพราะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะที่เขาพยายามที่จะเรียกว่าอะไรครับMake America Great Again แต่ขณะเดียวกันมันก็ส่งผลในด้านหนึ่งนะฮะ ก็คือกระทบกับจีนในด้านหนึ่งก็คือสิ่งที่เขาทำอยู่นั้นการค้าระหว่างอเมริกากับทั่วโลกเนี่ยลดลงไปนะครับ นะการค้าลดลงไปเหลือเท่าไหร่ครับประมาณสัก 11% อเมริกานะฮะเพราะ เดี๋ยวนี้การค้าโลกเนี่ยนะครับมีอเมริกาอยู่ประมาณ 11% นั่นเองเพราะการค้าระหว่างกันเนี่ย 90% แล้วก็ที่เห็นได้ชัดก็คือการนำเข้าจากจีนเนี่ย ลดลงครับนี่เห็นได้ชัดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี้แต่จีนทำไมครับ การค้าระหว่างจีนกับประเทศต่างๆเพิ่มขึ้นในปีที่ผ่านมานะครับเพิ่มขึ้นในด้านละตินอเมริกาแอฟริกาในอาเซียนและก็มาสู่เรื่องของการค้าจีนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็พูดง่ายจีนเองนะครับก็ต้องการที่จะเปลี่ยน playbook พอเขารู้ว่า playbook เก่าที่มันเน้นเรื่องของอะไรครับเรื่องของการ ก่อสร้างเรื่องอะไรต่างๆไม่ใช่แล้วนะครับ playbook ใหม่ของเขาก็คือเน้นเรื่อง quality นะครับที่ตะกี้กีตาร์ได้พูดถึง productive
ค่ะ
force ในที่นี้ก็คือเน้นเรื่องของอะไรเทคโนโลยีระดับสูงซึ่งก็ประสบความสำเร็จนะท้าทายอเมริกาเรื่อง AI ด้านอะไรต่างเหล่านี้เลยซึ่งอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะว่าเมื่อมาเน้นตรงนี้อัตราการเติบโตมันก็ขยายตัวจะเป็นแบบเก่าไม่ได้แต่เขายังเก่ง สังเกตดูนะเขาเรื่องของ manufacture เก่งฮะ เยอะมาก ถูก แต่ตรงที่ไม่เก่งคืออะไรครับไม่สามารถที่จะกดดันให้เกิด consumption นะให้มากพอผลก็คืออะไรครับนะครับสหภาพยุโรปมาครองพูดแล้วครับว่า วันนี้สหภาพยุโรปเนี่ยเจอสองเด้งเด้งหนึ่ง คือ minute to minute instability คือพูดถึงทรัมป์ ในลักษณะโอ้โหเอาแน่ไม่ได้เลยเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลากับสึนามิของจีนสึนามิของจีนคือยุโรปกำลังเจอปัญหาสินค้าจากจีนท่วมและราคาถูกด้วย เพราะฉะนั้นนี้ก็พูดด้านหนึ่งก็คือจีนเก่งนะครับสามารถที่จะขยายเรื่องของนี้เพราะฉะนั้นที่จีนขยายตัวปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ใครบอกเฮ้ย 4% กว่า 5% นี่สบายเลยนะครับเพราะว่าเขาจริงๆแล้วยังไม่ได้ใช้ทรัพยากรนะฮะของเขาอย่างเต็มที่นะยังไม่ได้กระตุ้นเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีผมก็คิดว่าจีนเองไม่จะมีปัญหาอย่างที่เรารู้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ deflation เรื่องของการบริโภคยังไม่ได้เต็มที่กับเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือหนี้นะครับแต่ขณะเดียวกันเขาก็ นะครับด้วยเศรษฐกิจที่มันใหญ่โตแบบนี้ขยายตัวได้ 5% เนี่ยผมคิดว่าถือว่าเก่งมากแล้วและที่สำคัญก็คือเป็นปานตามนัยยะของเขาก็คือในด้านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรครับเรื่องของ quality เพียงแต่จีนต้องแก้ปัญหาหนึ่งนะเรื่องของอะไรครับ เรื่องของdeflation จะทำยังไงสองจะกระตุ้นเรื่องของ consumption ยังไงซึ่งเขาก็มีลักษณะหนึ่งก็คือ กระตุ้นด้วยอะไรครับ เน้นในด้านของการให้สวัสดิการด้านต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะกระตุ้นขึ้นมาเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือว่าทางด้านจีนนั่นก็ได้ขยายบทบาทของตัวเองนะครับขึ้นมาแม้ว่าจะมีเรื่องของภัยคุกคามที่เราได้เล่าให้ฟังก็ตามนะครับแต่ว่าจีนเองยังมีกระสุนนะฮะยังเหลืออยู่เลยที่ยังไม่ได้ใช้เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นในนี้ผมก็คิดว่าจีนยังรักษาอัตราการเติบโตเหมือนปีที่แล้วได้ครับที่ 5% เราจะสังเกตดูอย่าง IMF ทุกปีเลยนะครับ World Bank 4% กว่า 4% กว่าเอาจริงๆ 5% ได้นะครับพันปีนี้ผมยังเชื่อว่าจีนเองยังรักษาอัตราการเติบโตที่ 5% ได้เช่นเดียวกันแม้ว่าจะมีเรื่องของ headwind ก็คือปัญหาที่เราคุยกันอยู่นะก็ตามครับ
ค่ะแล้วประเด็นเรื่องของสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐล่ะคะอาจารย์คะมันจบปิดฉากลงแล้วหรือว่าในช่วงพฤศจิกายนนี้ที่การเจรจาเพื่อที่จะมาหารือกันอีกรอบเนี่ยมันอาจจะเป็นความเสี่ยงที่เขาจะปะทุขึ้นมาอีกค่ะอาจารย์
ยังไม่จบครับเพราะทรัมป์เนี่ยเขาจะมีลูกเล่นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอย่างมาครองพูดชัดเลยไอ้ที่บอกว่าจบอ่ะคุณเรื่องกลัวอีกหน่อยก็มีปัญหานะครับอย่างในยุโรปเนี่ยเขาเห็นชัดเลยอีกหน่อยมีปัญหาเรื่องอะไรเล่นงานเรื่องยุโรปเรื่องของอะไรครับเรื่องของ
ค่ะ
Big Tech นะครับที่จะมีการคุมเข้าเรื่องของอะไรครับ hate speech นะครับห้ามพูดเขาจะพูดให้เกียรติชังก็ยอมเข้าทางทรัมป์ต้องการสองจะเก็บภาษีต้องการเล่นงานอะไรต่างๆของจีนก็เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นจีนเองอย่าลืมว่าที่ตกลงกันมันเป็นลักษณะของอะไรครับทั้งปีนะครับเพราะฉะนั้นมันหมายความว่าไอ้ที่ตกลงกันเรื่องนะครับลดเรื่องภาษีนะครับขณะเดียวกันจีนเองก็จะต้องช่วยเหลือ ช่วยกันอะไรครับลดเรื่องของอะไรครับเรื่องของการ กีดกันทางด้านของไอ้ตัวที่เขาเรียกว่าอะไรครับไอ้ตัวแร่หายากเพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็ยังไม่ได้จบง่ายๆนะครับและอเมริกาเองจริงๆนะฮะก็คงจะต้องการอีกการหนึ่งก็คือเล่นงานขณะที่ไปพบนี่ก็เล่นงานเก็บภาษีอะไรครับเซมิคอนดักเตอร์ 25% นะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายขนาดจะไปพบกับทางด้านสีจิ้นผิงนะฮะเพราะฉะนั้นในด้านนี้พูดง่ายๆนะครับก็คงพูดง่ายก็คือยังดำเนินมาตรการด้านหนึ่งก็คือเล่นงานจีนแต่ด้านหนึ่งก็อะไรครับจำเป็นต้องอาศัยจีนขอความร่วมมือคือคู่ขนานกันไปครับแต่ยังไงก็ตามผมคิดว่าเรื่องของจีนกับอเมริกานั้นพูดง่ายก็คงจะดำเนินลักษณะนะครับอย่างที่คุยกันอยู่อเมริกาก็คือต้องพึ่งพาจีนในเรื่องแร่หายากเพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดเรื่องการค้าจะไปเล่นหนักก็ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายถูลู่ถูกังอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับพูดง่ายทำในลักษณะที่เขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
status quo ก็คือรักษาสภาพเดิมก็คือถูลู่ถูกลางต่อนะครับอันนี้คงจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนจีนเองเขาก็รู้วิธีการต่อสู้กับทางด้านอเมริกาและที่สำคัญก็คือตอนนี้จีนเองนะครับไม่ได้อะไรครับผลกระทบที่ต่ออเมริกานั่นนะครับเรื่องของอะไรครับซื้อน้อยลงแต่ปรากฏว่าจีนขยายเรื่องการส่งออกไปยังประเทศอื่นๆเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ
ค่ะ ค่ะแต่ส่วนของการขยายไปประเทศอื่นๆนะคะมันก็เป็นผลดีกับจีนในแง่ของอัตราการเติบโตนะคะแต่อย่างที่อาจารย์พูดถึงว่าสึนามิจีนนี่มันดูเป็นภัยสำหรับประเทศที่เป็นประเทศคู่ค้านะคะการเข้ามาถล่มโจมตีการมาของสินค้าต้นทุนต่ำแล้วก็อาจจะกระทบกับขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการเดิมของประเทศนั้นๆที่มีอยู่นะคะอาจารย์มองว่าจีนเนี่ยเขาจะจัดการปัญหาส่วนนี้ยังไงบ้างและสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่กลับไปทิ่มแทงจีนเองด้วยหรือเปล่าคะ
จีนเองนั้นก็คงจะหาทางด้วยวิธีการเพิ่มเรื่องของอะไร consumption ซึ่งอันนี้เป็นวิธีการแต่ก็พูดอยู่ตลอดเวลาแต่ยังทำไม่ได้เต็มที่ ทีนี้ที่สองนะครับจีนเองก็ต้องการที่จะได้ตัว GDP ส่วนหนึ่งจะได้มาจากเรื่อง manufacture เพราะฉะนั้นในกรณีเขาจะชะงักไม่ได้เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางด้านของอะไรครับอย่างยกตัวอย่างสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับก็บอกเฮ้ยเราจะต้องเล่นงานเอาเข้าจริงๆอ่ะประชุมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดการขัดแย้งเพราะว่าอะไรครับอย่างมาครองบอกให้ในกรณีเราต้องอะไรครับเรื่องของ community preference ก็คือพูดง่ายแบบอเมริกันเนี่ยซื้อสินค้าทางด้านอะไรครับผู้นำของเยอรมันในแมสก็บอกเฮ้ยอย่าไปพูดเรื่องนี้เลยเพราะอะไรครับเขาเองก็รู้ว่าจำเป็นต้องพึ่งเรื่องของจีนเขาส่งออกทางด้านจีนเพราะพูดง่ายๆจีนก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่ว่าจะมีหลายประเทศมีการกลัวเพราะพูดง่ายๆเรื่องนี้ก็คงแล้วแต่ประเทศว่าจะแก้ปัญหากับจีนยังไงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าเรื่องของการส่งออกของจีนและก็ราคาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องเผชิญเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆทั่วโลกครับอันนี้ก็แล้วแต่ประเทศว่าจะทำได้ขนาดไหนแม้กระทั่งสหภาพยุโรปเองนะครับยังขัดแย้งกันเองเลยนะครับบอกว่าเฮ้ยเราจะเรื่องพยายามเล่นงานอีกประเภทหนึ่งเขาบอกว่าเล่นงานได้ยังไงเพราะตัวเขาเองก็ต้องพึ่งพาจีนเพราะฉะนั้นนี้ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่เราสิ่งหนึ่งที่พอจะทำได้ก็คือว่าสินค้าจีนที่ราคาถูกนั้นเราก็มาดูช่องว่างนะครับเหมือนอย่างบางประเทศที่เขาใช้ช่องว่างในแง่กฎหมายมันมีเรื่องของอะไรครับมีการดัมปิ้งขายสินค้าต่ำกว่าทุนขายนอกตลาดถูกกว่าในเรือคืออะไรครับทุ่มตลาดถ้าเป็นแบบนี้เราก็สามารถเก็บภาษีถูกต้องได้
ค่ะ
anti dumping
ค่ะ
หรือมีการ subsidize ไหม subsidize ก็คืออุดหนุนเราก็เก็บอะไร CVD countervailing duty เพราะแต่ละประเทศก็คงจะต้องนะฮะเลือกดูว่าสินค้าตัวไหนเป็นยังไงบ้างกับอันที่สองก็คือดูเรื่องรายละเอียดนะว่าเอ๊ะมันมีเรื่องของกระบวนการผลิตนะมันมีลักษณะที่เรียกว่ามีช่องว่างแต่การที่จะเล่นงานทางด้านกฎหมายหรือเปล่าอันที่สองกับอันที่สามหนีไม่พ้นคือหนีไม่พ้นทำยังไงครับด้านหนึ่งนะฮะบางประเทศอาจจะใช้ยังไง ถือโอกาสย้ายฐานการผลิตไปอยู่ที่จีน เหมือนกับที่จีนย้ายฐานผลิตมาหาเรานะครับเพื่อที่จะได้ต้นทุนถูกกับอีกด้านหนึ่งก็คืออะไรครับต้องปรับตัวเองแล้วครับปรับเรื่องของอะไรต้นทุนของแต่ละประเทศผมว่าแต่ละประเทศนั้นจะคงจะต้องมีการปรับตัวเพื่อรองรับกับเรื่องของสึนามิของจีนหนีไม่พ้นเราเองก็โดนเล่นงานแต่อย่าลืมนะขณะที่เราเจอสึนามิ การส่งออกของเราเนี่ยปรากฏว่าไงวิเคราะห์นะครับที่เขามองโลกในแง่ร้ายหมดเลยจำได้ไหมปีที่แล้วโอ้ยจะขยายตัวเท่าไหร่ปรากฏว่าทั้งปีนะกีตาร์เขารู้วันนี้ออกมาเลยส่งออกของเราเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ
12% นะครับนะไตรมาสสุดท้ายเนี่ยคนยังตกใจเลยดีกว่าที่หลายคนคาดพันปีนี้ทั้งปีไอ้ปีที่แล้วผ่านมาทั้งปีเท่าไหร่ 2.4 ตอนนี้รัฐบาลกำลังปรับตัวเลขแล้วนะครับอย่างบางคนบอกเฮ้ยปีนี้จะขยายตัว
ค่ะ
1.5 ตอนนี้แม้กระทั่งสภาพัฒน์เองออกมาพูดทำนายครับเฉลี่ยอยู่ที่ 2% ครับนะครับและทางรัฐบาลเองบอกเฮ้ยปีนี้อาจจะถึง
ค่ะ
3 เพราะฉะนั้นในแง่นี้ก็พูดง่ายๆว่าสถานการณ์โลกมันไม่เลวร้ายอย่างที่หลายหลายคนคาดทางด้านของ IMF มีการปรับตัวเลข 3 ครั้งนะครับจากตอนแรกแย่มากเลยปรับ 2-3 ครั้งหลังเนี่ยในทางดีขึ้นก็คือเศรษฐกิจโลกนะครับมันไม่ จากเรื่องของนโยบายทรัมป์เนี่ยมันไม่ได้ร้ายแรงถึงขนาดนั้นทางด้านอะไรครับเวียดนามสังเกตดูสิครับปีที่แล้ว 8% ปีนี้รัฐบาลบอกว่าต่อไปเนี่ยจะพยายามให้ได้ 10 OECD เขาบอกเอาสัก 7 หรือ 8% ก็พอแล้วนะเพราะฉะนั้นในแง่นี้ผมก็คิดว่าในด้านหนึ่งเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยในปีนี้ผมก็คิดว่ามันไม่ได้รุนแรงนะครับมามากมายอย่างที่หลายคนกลัวว่ามันคือการเผาจริงผมคิดว่าเอาเข้าจริงๆอาจจะเรียกว่ามาอย่างผมยังคิดว่าสามารถขยายตัวได้เกิน
ค่ะ
2% ได้ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอดนะคะ เป้าหมายของเราคือพาช่องนี้ไปสู่ 1 ล้าน subscribers เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจธุรกิจและการลงทุนให้กว้างขึ้น ตอนนี้เรามี YouTube Membership แล้วนะคะ เพียงสมัครสมาชิกคุณจะได้รับสิทธิ์ชมคอนเทนต์และสัมมนา Exclusive จาก TraderKP และทีม Business Tomorrow ค่ะ ฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ